ตั้งแต่พลาดหวังจากจูดไปเนี่ยนะครับ ชื่อของแม็กอลิสเตอร์ก็กลายมาเป็นหนึ่งในกองกลางที่แฟนหงส์นั้นอยากได้มากที่สุด แล้วทำไมเราถึงอยากได้แม็กอลิสเตอร์ลิเวอร์พูลควรคว้าตัวเขามาหรือเปล่า ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ สนับสนุนโดย Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับ ด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ผมต้องบอกแบบนี้ครับ ผมมี สี่ เหตุผลดีๆ จะมาชวนเพื่อนๆคุยกันนะครับว่าทำไมหงแดงของเราเนี่ยควรจะคว้าตัวแม็กอลิสเตอร์มาอยู่กับทีมทำไม choice ที่คล็อปเลือกถึงต้องเป็นแม็กอลิสเตอร์ด้วย และถ้ามองจากปัญหาที่เกิดขึ้นในแดนกลางของเราตอนนี้เนี่ยแม็กอลิสเตอร์จะแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า เริ่มกันที่เหตุผลแรกนะครับกลางรุกที่หงแดงตามหาครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับนี่คือกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีของไบรตันซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรนะครับและเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญในการพาทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยไปคว้าแชมป์โลกครั้งล่าสุด นอกจากนี้นะครับสถิติของเขาในการลงสนามให้ไบรตันทั้งหมดในซีซั่นนี้เนี่ยลงไป สามสิบห้า นัดนะครับยิงไป สิบสอง ประตูกับสองแอสซิสต์รวมทุกรายการ คือด้วยผลงานที่ผ่านมาในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังเนี่ยต้องบอกว่าชื่อของเขาเนี่ยเริ่มเป็นที่สนใจเพราะผลงานเนี่ยเริ่ม peak มากๆโดยเฉพาะกับบรรดายักษ์ใหญ่หลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับและกับลิเวอร์พูลเองนะครับหลายสื่อก็ยืนยันนะฮะว่าพวกเราเนี่ยเดินเกมเดียวนี้ก่อนใครเพื่อนเลย แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นแม็กอลิสเตอร์เนี่ยนะครับผมบอกแบบนี้ ผมว่าทักษะสำคัญในการเป็น playmaker ของแม็กอลิสเตอร์น่าจะเพิ่มความหลากหลายให้กับหงแดงได้ครับคือแม็กอลิสเตอร์เนี่ยนะครับจะมีความหลากหลายทางด้านตำแหน่งค่อนข้างสูงนะครับสามารถใช้ทักษะการเป็นจอมทัพที่เรามีได้ทุกตำแหน่งเลยไม่ว่าเขาจะเล่นเป็นเบอร์หกเบอร์แปดหรือว่าเบอร์สิบซึ่งคนที่สามารถทำแบบนี้ได้ในลิเวอร์พูลนี่นะครับก็น่าจะไม่มีครับเด่นสุดอาจจะเป็นเตียโก้คันดาร่าแต่ว่าเตียโก้เองเนี่ยอาจจะเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษน้อยกว่าแม็กอลิสเตอร์แถมอาการบาดเจ็บก็เล่นงานตลอดเวลานะครับมันเลยทำให้ทัพหงแดงเนี่ยมีปัญหาเสมอครับเพราะพวกเขาเนี่ยไม่มีตัวแทนที่สมน้ำสมเนื้อเท่าเตียโก้คันดาร่าทีนี้เรามาดูจุดเด่นของแม็กอลิสเตอร์นะครับในการเล่นเกมรุกนะอย่างแรกครับก็ทำได้ดีในการครองบอลครับแล้วก็พาบอลหนีคู่แข่งเข้าสู่แดนหน้าเขาเป็นกองกลางที่มีความสมดุลสูงมากนะครับทำหน้าที่ได้ดีทั้งเกมรับและเกมรุกสร้างสรรค์เกมก็ได้ชอบหาโอกาสเข้ามาในกรอบเขตโทษและยังหาจังหวะยิงประตูได้ดีอีกด้วยครับสายการเล่นของเขาเนี่ยน่าจะเพิ่มความหลากหลายในแดนกลางของเราได้มากเลยนะครับเพราะทักษะการเล่นเกมรุกของเขาเนี่ยดูโดดเด่นและก็ดูเป็นสิ่งที่ทัพหงแดงเนี่ยขาดหายไปจริงๆครับคือถ้าคุณเห็นภาพไม่ชัดนะครับเราจะลองเทียบสถิติการเล่นเกมรุกของแม็กอลิสเตอร์กับนักเตะของเราในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ดูนะฮะอย่างแรกคือจำนวนประตูครับแม็กอลิสเตอร์ยิงไปสิบประตูในลีกส่วนเฮนเดอร์สันเตียโก้คานาร่าฟาบินโยเคิร์ติสโจนฮาเวียร์เลสสเตฟานบาเซติชอเล็กซ์ออเลชเบเลนและนาบิกีตายิงรวมกันได้เพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นนะครับแถมมีค่าเฉลี่ยการสร้างสรรค์เกมมากกว่าเตียโก้ด้วยนะครับสำหรับแม็กอลิสเตอร์คือสร้างสรรค์เกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกมครับนอกจากนี้นะครับแม็กอลิสเตอร์มีเปอร์เซ็นต์เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จสูงถึง หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่ากองกลางหงแดงทุกคนนะครับยกเว้นเตียโก้คันทาร่าที่ทำไว้สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็นั่นแหละครับคือสถิติในแง่ของการเลี้ยงบอลก็ดีกว่าคนอื่นนะฮะยกเว้นเตียโก้ในขณะที่เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จเนี่ยเขาทำได้สูงถึง แปดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่เตียโก้คันทาร่าทำไว้นะครับก็คือ แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเฮนโดเนี่ย แปดสิบสี่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมยังหาโอกาสการยิงเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยนะครับสูงถึง สองจุดเก้า ครั้งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าคล็อปจะจับเขาไปเล่นตำแหน่งหมายเลขแปดหรือว่าหมายเลขสิบเนี่ยทักษะการเป็น playmaker ของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นอาวุธของลิเวอร์พูลได้เสมอเหมือนกับตอนที่เขาเล่นกับไบรตันในซีซั่นนี้เลยในขณะเดียวกันนะครับนอกจากเกมรุกแล้วเนี่ยเขาก็วิ่ง pressing ด้วยพลังงานล้นหลามลงมาช่วยเกมรับในแดนตัวเองและให้ความสำคัญกับเกมรับเสมอนะครับหลายคนก็เลยมองว่าเคมีแบบนี้เนี่ยจะทำให้คล็อปเนี่ยนึกถึงความหลากหลายในแบบที่จอร์จิโอ ไวนาดุมเคยมอบให้กับลิเวอร์พูลเมื่อครั้งอดีตนั่นเองครับประเด็นแรกเนี่ยเราพูดกันไปแล้วนะครับในแง่ของการมีทักษะเกมรุกประเด็นต่อมาเราอาจจะพูดถึงความยืดหยุ่นนะครับคือถ้าคุณติดตามทั้งไบรตันและอาร์เจนตินาเนี่ยคุณจะได้พบว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงเหลือเกินนะฮะเพราะว่าถึงแม้จะทำหน้าที่ในการบัญชาเกมภายใต้บทบาทของจอมทัพได้ดีเนี่ยแต่ตำแหน่งอื่นก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Deep Lying Playmaker ที่เปรียบเสมือนตัวสร้างสรรค์เกมจากแนวลึกเขาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะครับหรือจะเป็นมิดฟิลด์หมายเลขแปด Box to Box ครับเขาก็สามารถเล่นได้อย่างธรรมชาติและเจ้าตัวเนี่ยยังมีมาตรฐานที่ดีในการเล่นทั้งเกมรับและเกมรุกอีกด้วยซึ่งความหลากหลายนี้เนี่ยนะครับมันอาจส่งผลให้เขาเนี่ยสามารถเป็นตัวเลือกของเจนคล็อปในบทบาทไหนก็ได้ของแดนกลางภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถแทนที่ฟาบินโยได้และเล่นตำแหน่งของเฮนโดและเตียโกได้เช่นกันแถมยังสามารถเป็นจอมทัพที่ทัพหงแดงเนี่ยไม่เคยมีมานานแล้วก็เป็นได้เหมือนกันครับแน่นอนนะครับข้อที่แล้วเนี่ยเรากล่าวถึงตัวเลขเกมรุกของแม็คอลิสเตอร์ไปแล้วทีนี้ไปดูเกมรับบ้างนะครับข้อนี้เผื่อใครจะสงสัยว่าเอ้ยเขาจะสามารถทดแทนเฮนโดกับเตียโกได้จริงหรือเปล่าหรือว่าแทนฟาบินโยได้จริงไหมนะครับพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับแม็คอลิสเตอร์มีอัตราการเข้าสกัดเฉลี่ย สองจุดสาม ครั้งต่อเกมมากกว่าเฮนโดที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกมนะครับและมากกว่าฟาบินโยที่มีค่าเฉลี่ย สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมส่วนการ tackle ครับแม็คอลิสเตอร์ทำได้ทั้งหมด หกสิบสี่ ครั้งเฮนโด ยี่สิบเก้า ฟาบินโย ห้าสิบแปด ในขณะที่การบล็อกลูกยิงครับแม็คอลิสเตอร์ทำได้ สิบเก้า ครั้งส่วนเฮนโดกับฟาบินโยทำได้เพียงคนละ ห้า ครั้งเท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะครับแม็คอลิสเตอร์ยังแย่งบอลจากคู่แข่งกลับมาครองได้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครั้งในขณะที่เฮนโดเนี่ยทำได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครั้งและฟาบินโย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครั้งครับส่วนการดวลตัวตัวกับคู่แข่งนะครับแม็คอลิสเตอร์ชนะได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งเฮนโด ห้าสิบสี่ ครั้งฟาบินโย หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้งเห็นไหมครับว่าทุกหัวข้อที่เรากล่าวมาเนี่ยในเชิงเกมรับแม็คอลิสเตอร์มีตัวเลขที่ดูดีกว่าเฮนโดและฟาบินโยในซีซั่นนี้อย่างชัดเจนสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้เล่นเกมรับได้เพราะว่าสื่อนักวิจารณ์บอกว่าทำได้แต่ว่าเขาเล่นเกมรับได้จริงๆนะครับฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนคงแบบโอ้โหอยากได้มากๆใช่ไหมฮะยังครับยังไม่หยุดครับผมยั่วยวนกันต่อไปครับประเด็นต่อไปครับภาษาก็ดีครับร่างกายก็เด่นครับคือถ้าพูดถึงกองกลางของหงแดงเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะนึกออกเนี่ยก็คือเรื่องของการบาดเจ็บใช่ไหมครับคือพอเราไล่รายชื่อมาแต่ละคนเนี่ยก็ผลัดกันเจ็บเป็นประจำครับขาประจำก็จะเป็นเตียโก้คานาร่าเนี่ยแหละครับที่ถึงแม้ว่าคุณภาพจะล้นเหลือนะครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยก็พรากสิ่งเหล่านั้นไปจากทีมนับรวมๆก็ต้องเกิน ยี่สิบ นัดต่อฤดูกาลที่เราต้องไม่มีเตียโก้นะครับทีนี้พอตัดสลับกลับมาเนี่ยนะครับมาพูดถึงเรื่องของร่างกายของแม็กอลิสเตอร์คือต้องบอกแบบนี้ครับเรื่องของความฟิตแล้วก็ร่างกายของแม็กอลิสเตอร์เองเนี่ยนะครับคือเท่าที่ผมเช็คเนี่ยนะฮะมันแทบจะไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บเลยครับตลอดสองซีซั่นที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเจ้าตัวพลาดการลงเล่นจากอาการบาดเจ็บไปเพียงแค่สี่เกมเท่านั้นนะครับไล่ตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหลังพักเพียงสามวันแล้วก็พลาดแค่หนึ่งเกมส่วนซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับแม็กอลิสเตอร์ไม่เจออาการบาดเจ็บแต่ว่าติดเชื้อโควิดครับก็เลยพักไป สามสิบห้า วันครับพลาดลงเล่นให้ไบรตันไปสามเกมส่วนฤดูกาลปัจจุบันนะครับเขายังไม่เคยได้รับอาการบาดเจ็บเลยสักครั้งครับนั่นเท่ากับว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยแม็คอลิสเตอร์พลาดลงเล่นไปเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นหากคล็อปต้องการตัวเลือกคุณภาพที่มีร่างกายแข็งแกร่งมีความฟิตที่ดีเยี่ยมพร้อมที่จะลงสนามรับใช้หงส์แดงตลอดทั้งซีซั่นเนี่ยผมว่าไม่แปลกนะครับถ้าเราจะเลือกแม็คอลิสเตอร์เข้ามาเป็นเป้าหมายแรกๆอีกหนึ่งปัญหาที่เรามองข้ามไม่ได้คือเรื่องภาษาครับแล้วก็รวมถึงประสบการณ์ในลีกด้วยบางทีคุณอาจจะมีนักเตะที่มีคุณภาพมากๆนะครับแต่ว่าพอคุณมาเล่นต่างถิ่นเนี่ยคุณก็คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องครับฟังแท็กติกโค้ชไม่เข้าใจศักยภาพที่ดีที่สุดก็เลยถูกกดทับเอาไว้จากกำแพงเรื่องของภาษาอย่างเช่นกรณีของดาวินนุนเยสที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษอยู่และนิวโจนก็ระบุว่านุนเยสนั้นยังไม่ค่อยมีความเข้าใจในภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่เลยแต่สำหรับแม็กอลิสเตอร์นะครับคุณมองข้ามปัญหานี้ไปได้เลยครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เพราะฉะนั้นเขาสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้มีความเข้าใจในลีกอย่างดีนะครับแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยเต็มเปี่ยมสไตล์และแท็กติกที่เขาเล่นกับไบรตันก็น่าจะปรับตัวกับลิเวอร์พูลได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นนะครับทั้งเรื่องร่างกายและการสื่อสารแม็กอลิสเตอร์สอบผ่านฉลุยแบบนี้จะไม่อยากได้ได้ยังไงใช่ไหมครับประเด็นสุดท้ายครับจุดเริ่มต้นของแดนกลางยุคใหม่ครับจริงๆหนึ่งในเหตุผลที่เราถอนตัวจากจูดเนี่ยแม้ว่าจะอยากได้มากแค่ไหนก็ตามนั่นคือการที่คล็อปเนี่ยประเมินแล้วว่าการเสียเงินหลักหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เพื่อแลกกับนักเตะคนเดียวเนี่ยน่าจะไม่สามารถช่วยแก้ปัญหากับทีมได้ทั้งหมดในระยะยาวเพราะเราต้องการนักเตะที่จะมาแทนที่คนที่จากไปเนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับนักเตะหมายเลขแปดหรือจอมทัพที่มายกระดับทีมได้รวมถึงนักเตะตัวรับหรือว่าตัวโฮบอลที่จะคอยสลับกับฟาบินโยก็ควรจะต้องเสริมเข้ามามันก็กลายเป็นปัญหาที่ทัพหงแดงต้องเร่งแก้ไขเพราะว่าต้องนำเข้ากองกลางอย่างน้อยๆเนี่ยสองคนครับเพราะฉะนั้นการที่คุณหันหน้ามาสู่ตัวเลือกใหม่อย่างแม็กอลิสเตอร์ที่เชื่อว่าจะมีค่าตัวราวๆสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันก็น่าทำให้คุณเหลืองบประมาณในการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับที่ต่างสมมติว่าคุณมีงบประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านปอนด์เนี่ยนะครับคุณจะซื้อแม็กอลิสเตอร์ก็จะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านสมมติสองร้อยเนี่ยนะตีแบบ max สุดเลยก็สามารถนำไปซื้อมิดฟิลด์ตัวรับได้นะครับสมมติว่าเป็นไคเซโดก็อาจจะสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เหมือนกันก็จะยังเหลือเพื่อไปซื้อนักเตะเบอร์แปดอย่างแรงกาเวนเบิร์ดสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์ก็อยู่ในงบประมาณสักเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านปอนด์อย่างน้อยๆเนี่ยซัมเมอร์นี้เนี่ยมันต้องมีอย่างน้อยๆเข้ามาสามคนนะครับแล้วถ้าถามว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่คล็อปจะซื้อกองกลางทีเดียว สองถึงสาม คนคือถ้าเราวิเคราะห์จากสไตล์ของเขาเนี่ยจะพบได้ว่าคล็อปเนี่ยวางโปรเจกต์แก้ปัญหาให้ทีมไปทีละจุดครับอย่างเช่นเมื่อเขารู้ว่าสามประสานลิเวอร์พูลอย่างโมเมดซาร่าฟิมิโนและมาเน่เนี่ยใกล้จะถึงคราวต้องเปลี่ยนถ่ายแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นทัพหงแดงนำตัวรุกเข้ามาแล้วตั้งแต่ลุยดิอาสในปี สองพันยี่สิบสอง จริงๆโชต้าด้วยนะครับรวมถึงดาวินนูนเยสในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับแล้วก็โคดี้กักโปในเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่ามันจะมีการสร้างแกนหลักชุดใหม่ขึ้นมาแบบทันทีในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีมันก็เลยไม่น่าจะแปลกใจครับถ้าสมมุติว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยเราเห็นลิเวอร์พูลเนี่ยทุ่มงบประมาณกับการซื้อแดนกลางสองคนขึ้นไปแล้วเดือนมกราคมอาจจะมีเติมเข้ามาอีกหนึ่งคนนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าแม็กอลิสเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นใบเบิกทางแรกสู่การเปลี่ยนถ่ายกองกลางยุคใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับแม็กอลิสเตอร์อายุเพียงแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นนะครับมีอายุการใช้งานอีกยาวๆก็อย่างต่ำๆว่าหกปีเลยอะนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากครับหกสิบล้านถึงเจ็ดสิบล้านก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับกองกลางดีกรีแชมป์โลกนะฮะแล้วก็บวกกับสิ่งที่เขาทำบวกกับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากได้แม็กอลิสเตอร์มากๆแล้วพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมลิเวอร์พูลควรจะซื้อแม็กอลิสเตอร์เข้ามาสู่ทีมแล้วคุณล่ะครับรู้สึกไงกับดีลนี้อยากได้ใครนอกจากแม็กอลิสเตอร์หรือเปล่าแล้วรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่าไหมกับการที่เราเอาเงินไปทุ่มกับแม็กอลิสเตอร์ หกสิบ สิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับอยากอ่านทุกคอมเมนต์ครับตามอ่านทุกคอมเมนต์กลับมาแล้วนะฮะหายจากโควิดมาจริงๆก็ยังไม่ได้หายดีนะครับแต่ฟังเสียงก็จะรู้ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์หลังจากโควิดเลยคือแบบมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นลองโควิดนะก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ